วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปตะลุยกินที่วังหลัง กับของขึ้นชื่อลือชาระ
ว้าว
จะฟินแค่ไหนนะ
กินหมดภายใน1 นาทีตั้งแต่คำละ5 บาทนะ โอ้โห10 บาทไม่โคตรดีอ่ะ
Enjoy.
อิจิโกะกับ VlogVlox วันนี้ต้องอร่อยจบในงบเพียง500 บาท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 แต่เบื่อนสวรรค์จะกลั่นแกล้งนะก็ภารกิจยังไม่เริ่มเลยนะ
เอ็งอย่าบอกนะ เอ็งอย่าบอกนะว่าฝนตก
ฟ้าก็ถล่มดินก็ทลายลง
โอ้ชีวิต
ฝนตกแล้วเนี่ย
มาน่ะ เราจะรอดไหมดีอ่ะ เอาใจช่วยพวกเราด้วยนะกับ challenge นี้ Let's go boy
เดี๋ยวอะไร คือเป็นไร
โอ้โห